นี่เอาเขาเตะอันนี้ให้
<laughs> สวัสดีทุกคนวันนี้พามาชม
เอาแม่
ดอกซากุระดูคนสองคนด้านหลังหนิงเขาทำอะไรกัน
แม่
<laughs> แบบมันสวยมากเลยค่ะทุกคนจ๋ามันเป็นจุ่มอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
เมื่อกี้ป้า
จุ่มงามมากเลยค่ะเผื่อสีแดงเนี่ยอาจจะแบบหลายคลิปหน่อยนะคะเพราะว่า วันนี้หนิงออกมาเลาะบ้านแล้วก็ ออกมาเลาะออกมาเลาะถ่ายรูปค่ะทุกคน มากับปานิดแล้วก็สเน็คครับออกมาหาพักแหละไม่มีพัก <laughs> ก็เลยมาเจอดอกไม้ค่ะทุกคนนี่งามงามเป็นผมเป็นพวงเลยค่ะซากุระเนาะค่ะเนาะ
ตีขึ้นไป
ฝนมันปล่อยค่ะฝนมันปล่อยแดดไม่ออกมันก็เลยจะมืดมืดจังหน่อยเนาะค่ะเนาะ สอนสอนสเน็กอันโหนต้นไม้
จับตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้สิ
เดี๋ยวหนึ่งจะกลับกล้องให้ดูด้วยค่ะเด้อว่ามันงามงามค่ะจ้ะ
เอาขาถีบขึ้นไปเอาขาถีบ ขาถีบ
เอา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 สอนหลานปีนต้นไม้
เร็วขึ้นไป
สิลงได้ป่ะล่ะ
เก่งเก่ง
เดี๋ยวกลับกล้องค่ะทุกคน หน่อย ลิงน้อยเจ้าขึ้นมาอยู่อะไรบนนั่น ใครจะใครพาเจ้าขึ้นไปอยู่บนที่สูง
ป้านิด
เจ้าเย็นตูดหรือเปล่า <laughs> แล้วเจ้าจะลงยังไง
ไม่
<laughs> เจ้าชอบแบบนี้ใช่ไหมเจ้าลิงน้อย
เอ้า
ฝนมาแล้ว
อุ้ยแม่ อุ้ย ไปบอกเขา
โอ้ยเขาไม่ทำใหม่ดอก
ไปเถอะป้าเราลงมา
ดอกไม้งามงามพี่น้องสเน็กขึ้นไปอยู่บนต้นไม้พุ่นเน็กลงมาแล้ว
ไอ
<laughs>
แล้ว
อ่ะลงมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค กระโดดลงมา
งามไหมพี่น้องงามเนาะ ดูด้านหลังหนิงแบบถ่ายกล้องหน้าก็กล้องหลังมันคนละสีกันเลย กล้องนี้มันยังแจ้งเนาะ
ลงมาไหม
กล้องหลังมืดจ้ะ
ไม่
มืดแฮะ
นิ้ง
ฮะ
ถ่ายรูปตรงของเน็กน่ะสวยไปถ่ายเน็กเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้ะเด้อ อัน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน ไม่มีอะไรวันนี้ก็เอาดอกไม้มาฝากจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อุ้ยแม่ดูดิ นิ้งไปถ่ายจากถนนมาให้ลูก ตัดเตี้ยงเตียง
บายบาย
อ้อนหน่อยให้ป้าตรงนี้